เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งของทางรายการนะคะและเราก็จะว่าด้วยเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะซึ่งเป็นแนวคิดล่าสุดนะคะเพื่อที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นแม้ว่าจะถูกตั้งคำถามนะคะเป็นข้อสังเกตออกมาจากหลายฝ่ายแล้วค่ะว่าอาจจะนำไปสู่การสร้างวิกฤตระลอกใหม่ให้เกิดขึ้นก็ตามค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเราจะลองไปตรวจสอบในภาพกว้างดูนะคะว่าถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมเพื่อลบล้างคดีต่างๆกันจริงทั้งสองขั้วการเมืองอย่างพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.นั้นมีโอกาสนะคะที่จะได้รับผลประโยชน์มากน้อยเพียงใดค่ะเริ่มจากกลุ่มพันธมิตรกันก่อนนะคะที่ก็มีคดีติดตัวอันเนื่องมาจากการชุมนุมนะคะเมื่อปี 2551 โดยเฉพาะกับการเข้าไปชุมนุมภายในทำเนียบรัฐบาลสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งคดีส่วนใหญ่นะคะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่และอย่างไรก็ตามสำหรับคดีบุกยึดสนามบินนั้นนะคะพนักงานสอบสวนมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา 114 คนในข้อหาร่วมกันกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองเมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกการมั่วสุมแล้วไม่เลิกบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ทำให้การให้บริการของท่าอากาศยานนั้นหยุดชะงักลงตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 116 215 216 และ 364 และยังฝ่าฝืนพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปีพุทธศักราช 2548 อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะกับ 15 แกนนำนะคะที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องในคดีก่อการร้ายนะคะมาตรา 135/1 135/2 135/3 และก็ทับ4นะคะและรวมไปถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ค่ะประกอบไปด้วยพลตรีจำลองศรีเมืองนายสนธิลิ้มทองกุลนายพิภพธงชัยนายสมศักดิ์โกไสยสุขนายสุริยไสยกตศิลานายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นายนรัญยูหรือสรัญยูวงกระจ่างนายสิริชัยไม้งามนายสำราญรอดเพชรนางมาลีรัตน์แก้วกาดนตรีแซมดินเลิศบุตรพันตำรวจโทสันทนาประยุนรัตน์นายชนะผาสุขสกุลนายสุรวิทย์วีรวรรณและนายอมรเทพสิริโยธินภักดีโดยเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาศาลแพ่งก็เพิ่งตัดสินนะคะให้ 13 จำเลยซึ่งเป็นแกนนำพันธมิตรประกอบไปด้วยพลตรีจำลองนายสนธินายพิภพนายสุริยไสยนายสมศักดิ์นายชัยวัฒน์นายสมเกียรตินายอมรนายสรัญยูนายสำราญนายสิริชัยนางมาลีรัตน์และนายเทิดภูมิร่วมกันชดใช้เงินจำนวนกว่า 522 ล้านบาทคืนแก่บริษัทการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.ฝ่ายโจทก์ที่ได้รับความเสียหายทางธุรกิจจากกรณีการบุกยึดสนามบินแบ่งเป็นสนามบินดอนเมืองราว 11 ล้านบาทและสนามบินสุวรรณภูมิอีกราว 510 ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยค่ะร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปี 2551 ไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ซึ่งจุดนี้นะคะไม่นับรวมคดีนะคะที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดยื่นฟ้องพลตรีจำลองกับพวกรวม 14 คนในกรณีที่นำกลุ่มพันธมิตรไปปิดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองโดยเรียกค่าเสียหายจำนวน 103 ล้านบาทและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนก็เป็นโจทยื่นฟ้องพลตรีจำลองกับพวกรวม 36 คนในข้อหาความผิดละเมิดเรียกค่าเสียหายอีก 575 ล้านบาทก็เรียกว่านะคะท่านผู้ชมคะไม่ธรรมดาค่ะสำหรับคดีของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยนะคะซึ่งมีทั้งแกนนำแล้วก็แนวร่วมจำนวนนับร้อยคนนะคะโดยเฉพาะกับ 15 แกนนำที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาในคดีก่อการร้ายซึ่งก็มีโทษสูงสุดนะคะถึงประหารชีวิตเลยทีเดียวค่ะในขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงนะคะก็มีข้อกล่าวหาหนักเบาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะกับบรรดาแกนนำจำนวนกว่า 20 คนที่ทางอัยการสั่งฟ้องคดีก่อการร้ายไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2553 อัยการฝ่ายคดีพิเศษมีความเห็นสั่งฟ้องนายวีรการมุสิกพงศ์กับพวกซึ่งเป็นแกนนำและแนวร่วมนปช.รวม 19 คนในความผิดนะคะทางด้านอาญาคือร่วมกันหรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดหรือสนับสนุนให้มีการกระทำผิดฐานก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 135/1 /2/3 ประกอบมาตรา 83 84 85 และมาตรา 86 ซึ่งรายชื่อผู้ต้องหาทั้ง 19 รายนะคะประกอบไปด้วยนายวีรการมุสิกพงศ์นายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เหวงโตจิราการนายก่อแก้วพิกุลทองนายขวัญชัยไพรพนาหรือสารคำนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกนายนิสิตสินทุไพรนายการุณโหสกุลนายวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยนายภูมิกิติหรือพิเชษสุขจินดาทองนายสุขเสกหรือว่าสุขพลตื้อนายจรัญลอยพูนนายอำนาจอินทโชตินายชยุทธไหลเจริญนายสมบัติหรือว่าผู้กองแดงมากทองนายสุรชัยหรือว่าหลังเทวรัตน์นายรชตหรือว่ารัชตะนะคะกบวงยอดและนายยงยุทธท้วมมีรวมไปถึงอีก 6 คนค่ะซึ่งในขณะนั้นนะคะก็อยู่ระหว่างการหลบหนีนั่นก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์นายอริสมันพงษ์เรืองรองนายอดิศรเพียงเกตนายสุพรอัฏฐาวงศ์แล้วก็นายพยัพปั้นเกตนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีแกนนำแล้วก็แนวร่วมนปช.19 คนค่ะที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะตั้งข้อกล่าวหาหมิ่นสถาบันโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่ประกอบไปด้วย 1. นายจตุพร 2. นายแพทย์เหวง 3. นายณัฐวุฒิ 4. นายเกาะแก้ว 5. นางธิดาถาวรเศรษฐ์ 6. นายการุณ 7. นายยุทธวริศ 8. นายวิภูแถลง 9. นายวีรการ 10. นายชินวัตร 11. นายวิเชียร 12 นายสุพร 13 นายขวัญชัย 14 นายนิสิต 15 จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ 16 นายวรวุฒิ 17 นางลดาวัน 18 นายสมชาย และ 19 นายพยัพค่ะ ขณะที่นะคะบรรดาแนวร่วมคนเสื้อแดงอีกเป็นจำนวนมากค่ะที่โดนคดีตั้งแต่การฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไปจนถึงคดีเผาสถานที่สำคัญต่างๆอีกกว่า100 คนซึ่งก็มีทั้งโดนตัดสินจำคุกไปแล้วและก็ได้รับการประกันตัวออกมาและอยู่ระหว่างการต่อสู้คดียังไม่นับรวมนะคะถึงคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งก็มีทั้งที่ถูกสั่งฟ้องไปแล้วและก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของพนักงานสอบสวนซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนคือภายใต้การดำเนินคดีของตำรวจและกรมสอบสวนคดีพิเศษยกตัวอย่างนะคะเช่นพันตำรวจโททักษิณในจักรภพเพ็ญแขในใจอึ้งภากรในชูพงษ์ถี่ถ้วนเป็นต้นค่ะและในส่วนของพันตำรวจโททักษิณเองก็ยังมีคดีความนะคะที่ค้างค้างนอกจากข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมซึ่งก็เป็นคดีทุจริตคอร์รัปชันอีกเป็นจำนวนมากนะคะเริ่มจากคดีที่ทางอัยการสูงสุดยื่นฟ้องพันตำรวจโททักษิณต่อศาลฎีกาเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2551 ในข้อกล่าวหาเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทรับสัมปทานจากรัฐและปฏิบัติหน้าที่เอื้อบริษัทที่ตนเองถือหุ้นด้วยการแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิตทำให้รัฐเสียหายเป็นมูลค่า 6.6 หมื่นล้านบาทต่อด้วยคดีอนุมัติเงินกู้กับรัฐบาลสหภาพพม่าค่ะเป็นจำนวนเงิน 4,000 ล้านบาทผ่านทาง Exim Bank รวมไปถึงคดีแจ้งบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินอันเป็นเท็จต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นอกจากนี้พันตำรวจโททักษิณนะคะยังถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดในโครงการจัดซื้อจัดจ้างสายพานลำเลียงกระเป๋าและเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือว่า CTX 9000 ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรวมไปถึงข้อกล่าวหาว่าร่วมกันกับพวกทุจริตต่อหน้าที่ในการประมูลจ้างเหมาบริการรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยวิธีพิเศษและข้อกล่าวหาร่วมกันกับคณะกรรมการบริหารธนาคารกรุงไทยอนุมัติสินเชื่อให้กับกลุ่มบริษัทในเครือกฤษดามหานครตั้งแต่ปี 2546 และก็ทำให้ธนาคารนั้นเกิดความเสียหายถึงกว่า 1.18 พันล้านค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะยังไม่รวมไปถึงผลคำพิพากษาในคดีการกระทำความผิดในโครงการออกสลากพิเศษ3ตัวและ2ตัวซึ่งศาลได้ออกหมายจับพันตำรวจโททักษิณและก็มีคำสั่งจำหน่ายคดีเฉพาะตัวพันตำรวจโททักษิณเอาไว้ชั่วคราวหลังจากที่พันตำรวจโททักษิณนั้นไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาค่ะท่านผู้ชมคะก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทันทีที่มีการพูดถึงการนิรโทษกรรมผู้ที่ผูกติดอยู่กับคดีเหล่านี้นะคะย่อมมีโอกาสค่ะที่จะได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มคนเสื้อแดงเองก็ค่อนข้างที่จะประกาศตัวอย่างชัดเจนนะคะว่าสนับสนุนถ้าหากว่าจะมีการนิรโทษกรรมให้กับฝ่ายของกลุ่มคนเสื้อแดงแต่สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะคะว่าพิจารณาสถานการณ์นี้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับทางคุณปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ค่ะโฆษกของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะซึ่งในขณะนี้เรายังคงรอสายอยู่นะคะจากทางคุณปานเทพค่ะสายยังไม่พร้อมนะคะซึ่งเราคงจะได้ตามกันถึงท่าทีของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกันละค่ะท่านผู้ชมคะว่า ตกลงแล้วท่าทีนะคะของทางกลุ่มพันธมิตรนั้นจะให้การสนับสนุนนะคะในพรบนิรโทษกรรมหรือคัดค้านในพรบที่ว่านี้เนี่ยนะคะเราคงจะได้ตรวจสอบกันกับประเด็นนี้ค่ะซึ่งหลายๆฝ่ายเองเนี่ยนะคะก็ยังคงนะคะรอดูท่าทีที่ชัดเจนของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะในช่วงนี้เนี่ยนะคะยังไม่พร้อมสำหรับสายของคุณปานเทพนะคะเพราะฉะนั้นเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาตามสัมภาษณ์คุณปานเทพ พัวพงษ์พันธ์กันค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก